สวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์สมเกียรติวรรณศรีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชีวิตเปี่ยมล้นนะครับ เช้าวันนี้ขอให้เราได้มารับพระพรแห่งพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน จากพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดครับ
ยอห์นบทที่สามข้อหนึ่งถึงแปด
มีชายคนหนึ่งในพวกฟาริสี ชื่อนิโคเดมัส เป็นขุนนางของพวกยิว คนนี้มาหาพระเยซูตอนกลางคืน ทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ เราทราบว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีใครทำหมายสำคัญที่ท่านทำนั้นได้ นอกจากพระเจ้าสถิตกับเขา พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า นิโคเดมัสทูลพระองค์ว่า คนชราจะเกิดใหม่ได้อย่างไร จะเข้าไปในท้องของแม่ครั้งที่สอง แล้วเกิดใหม่ได้หรือ พระเยซูตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าใครไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณ คนนั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ที่เกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง และที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณ อย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่า พวกท่านต้องเกิดใหม่ ลมจะพัดไปที่ไหนก็พัดไปที่นั่น และท่านได้ยินเสียงลมนั้น แต่ไม่รู้ว่าลมมาจากไหนและไปที่ไหน คนที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นทุกคน
ท่านผู้ชมคงจะเคยได้ยินคำสำนวนไทยที่บอกว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด เราคงจะได้ยินคำนี้กันอยู่บ่อยๆ แต่ปัจจุบันไม่ค่อยจะได้ยินแล้ว ซึ่งคำที่ว่านี้บ่งชี้ให้เห็นว่าในโลกนี้มีผู้คนมากมายที่มีความรอบรู้ในสารพัดเรื่อง และเราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะทันสมัย สามารถใช้เป็นกลไกในการที่เราจะเข้าไปไขว่คว้าหาความรู้ได้ไม่ยากนัก เช่น เข้าไปใน Search Engine ทั้งหลาย เช่น Google หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเสิร์ชหาข้อมูลก็เราก็สามารถจะรู้ได้อย่างฉับพลันทันใดและรู้ได้ทุกเรื่อง แต่น่าแปลกนะครับ บางทีเรารู้เรื่องรอบโลก แต่บางทีเรื่องที่เป็นหน้าที่ของเรา ความรับผิดชอบของเรา เราไม่ได้รู้เรื่องก็มีอยู่ถมไป เรื่องราวของผู้ชายที่มีชื่อว่านิโคเดมัสในพระคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นบทเรียนที่สอนใจเราได้เป็นอย่างดีเกี่ยวกับการที่เราจะแสวงหาความหมายของชีวิต เราได้เรียนรู้จากพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็คือว่าผู้ชายคนนี้ที่มีชื่อว่านิโคเดมัสคนนี้เป็นฟาริสีและก็มี ฐานะทางสังคม หรือถ้าบ้านเราก็เรียกว่าเป็นคนชนชั้นปกครองเป็นขุนนางมีความรู้มีการศึกษามากพอสมควร แต่เขาได้มองเห็นหรือว่ายอมรับความจริงในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นอยู่เขาได้มาหาพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งการที่เขามาในยามค่ำคืนนั้นเป็นเพราะว่าเขาเป็นขุนนางเป็นคนชั้นปกครองก็รักษา เกียรติของตัวเองไม่ให้มัวหมองไม่ให้ตกเป็นขี้ปากนินทานั่นเป็นเพราะว่า องค์พระผู้เป็นเจ้ายังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในท่ามกลางของผู้นำศาสนายิวหรือในท่ามกลางสังคมยิวยังถือว่าเป็นพวกแปลกประหลาดเป็นบุคคลแปลกประหลาดอยู่อยู่นอกรีดนอกรอยไม่ได้อยู่ในสารบบของพวกเขานั่นคือธรรมชาติของคนยิวอยู่แล้ว ดังนั้นขุนนางคนนี้มีใจศรัทธาแต่เข้ามาหาพระองค์ในเวลากลางค่ำกลางคืนเพราะรักษาภาพพจน์ภาพลักษณ์ของตัวเองนี่เป็นเป็นบทเรียนหนึ่งที่สอนใจเราบางครั้งบางทีการแสวงหา พระเจ้าก็ถ้าเราไม่ลดละความพยายามก็สามารถที่จะเข้ามาหาพระองค์ได้ด้วยเช่นกันเมื่อเขาเข้ามาหาเขาได้มากราบทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์เจ้าข้าเราทราบว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้า ไม่มีใครทำหมายสำคัญเหล่านั้นได้ นอกจากพระเจ้าสถิตกับเขา นั่นคือการยอมรับความจริงของเขาที่ได้มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ถ้าเราดูในพระวจนะของพระเจ้าเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้เคลิบเคลิ้มไปกับการเยินยอยกยอปอปั้นของนิโคเดมัสแต่ประการใด พระองค์ยังคง นิ่งเฉยและพระองค์ไม่ได้ ไหลเคลิ้มไปตามคำเยินยอเหล่านั้น แต่มากยิ่งกว่านั้นก็คือว่าพระองค์ได้นำเขากลับเข้าสู่ความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าและความจริงที่เขาควรจะได้ค้นพบ ในที่นี้เราได้เห็นพระคำของพระเจ้าได้พระองค์ได้ตรัสกับพวกเขาตรัสกับผู้ชายคนนี้ ได้อย่างชัดเจนนั่นคือว่าพระองค์ได้ตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงท่านว่าถ้าคนใดไม่ได้บังเกิดใหม่คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้าได้ที่พระองค์ตรัสเช่นนั้น นั่นแปลว่าคนนี้เป็นฟาริสี เคร่งอยู่ในตัวบทกฎหมายเคร่งครัดอยู่ในหลักธรรมคำสอนแห่งพระวจนะของพระเจ้าแต่จิตใจยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงใหม่พระองค์จริงตรงเข้าไปที่หัวใจของเขานั่นคือว่าถ้าไม่ได้กลับใจไม่ได้บังเกิดใหม่คือรับชีวิตใหม่จากองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีวันได้เห็นแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้มี โอกาสได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์ยิงตรงเข้าไปที่หัวใจของเขาในทันทีทันใด สังเกตก็คือว่าเขาได้ตั้งประเด็นคำถามว่า เกิด เกิดมาตั้งนานแล้วจะกลับไปเกิดใหม่ได้อย่างไร แล้วพระองค์ก็ได้ทรง มีความอดทนมีพระเมตตาคุณต่อชีวิตของเขาอย่างล้ำลึกพระองค์ได้ทรงให้เขาได้เข้าใจพระองค์ได้ใช้ตัวอย่างเรื่องของลมเรื่องของพายุมาเป็นตัวอธิบายในความหมายที่ลึกซึ้งในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ ก็หมายความว่าพระองค์ตั้งว่าเราไม่สามารถมองเห็นลมได้แต่เห็นผลตอบสนองของสิ่งที่ลมเข้าไปปะทะเห็นกิ่งไม้พัดไหวได้ก็สามารถรับรู้ได้ว่าที่กิ่งไม้ไหวเพราะว่ามีลมพัด นั้นเมื่อพูดถึงวิญญาณแม้ไม่เห็นตัววิญญาณแต่สามารถเห็นผลลัพธ์หรือผลตอบสนอง จากสิ่งที่เป็นล้ำลึกในฝ่ายวิญญาณได้ด้วยเช่นกันพระองค์ก็อธิบายให้เขาได้เข้าใจในสิ่งลึกที่ลึกซึ้งนั้นจากรูปการหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกจากสิ่งที่ธรรมชาติแวดล้อมจากสิ่งที่ง่ายๆนั่นคือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงมีความอดทนอดกลั้นต่อชีวิตของผู้ชายที่ชื่อว่านิโคเดมัสคนนี้มากพอสมควร บทเรียนสอนใจที่เราได้รับจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดตรงนี้ ประการแรกก็คือว่า เราให้สิ่งใด เป็นสิ่งที่นำพาชีวิตหรือเคลื่อนชีวิตของเรา ในทุกวันนี้ ความรอบรู้ ในศาสนาของเรา หรือว่าความจริงของพระเยซูคริสต์เจ้า เราใช้สิ่งใดเป็นตัวขับเคลื่อนในชีวิตของเราความต้องการของเราเท่านั้นหรือหรือความเป็นศาสนาของเราหรือความจริงขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าคุณเป็น คริสเตียนซึ่งเป็นผู้ที่เดินตามพระคริสต์ ควรจะให้พระคริสต์นำหน้าในชีวิตของเราอยู่เสมอ ประการที่สอง เราได้บังเกิดใหม่อย่างแท้จริงหรือไม่ อย่าให้ชีวิตของเราติดอยู่ที่เปลือกหรือความเป็นศาสนา แต่ว่าเข้าไม่ถึงเนื้อในแห่งพระกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐ นั่นหมายความว่า เราต้องรีบกลับใจถ้าชีวิตของเรา ไม่ได้เกิดผลหรือสำแดงคุณลักษณะใดๆที่บ่งชี้ให้เห็นว่าเราเป็นคนที่ เกิดและมีชีวิตอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระธรรมคาลาเทียบทที่ห้าได้อธิบายความชัดให้กับเราอย่างชัดแจ้งในข้อที่สิบแปดเป็นต้นไปให้เห็นภาพสองลักษณะ ระหว่างชีวิตที่เกิดใหม่กับไม่เกิดใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหล่านั้นเราสามารถจะไปศึกษาเรียนรู้อย่างเข้าใจได้เราควรจะมีคุณลักษณะชีวิตแบบพระคริสต์สะท้อนออกมาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะมุมหนึ่งมุมใดให้เรามีชีวิตเยี่ยงองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเราจะเป็นสาวกของพระองค์ และถ้าท่านยังไม่ได้เป็นคริสเตียน ขอเรียนให้ทราบความจริงอย่างนี้ว่า แค่ความเป็นศาสนาไม่สามารถนำพาเราเข้าถึงแผ่นดินของพระเจ้าได้ เราต้องเกิดในพระเจ้า ต้องให้ชีวิตจิตวิญญาณของเรามีชีวิตและเป็นขึ้นในองค์พระเป็นเจ้าและมีชีวิตอยู่กับพระองค์และเราถึงจะมีสิทธิ์เข้าอาณาจักรของพระเจ้าได้บทเรียนที่สามก็คือว่า เราได้อดทนอดกลั้น ต่อคนที่ไม่เข้าใจหรือไม่ยอมเข้าใจกี่มากน้อย อย่าปล่อยผ่านเลยพระเยซูคริสต์พระองค์อดทนอดกลั้นต่อคนที่ไม่ยอมเข้าใจแบบนิโคเดมัสนี่มากพอควร ให้เรา เป็นเหมือนอย่างพระองค์ประการที่สี่ก็คือว่า เราได้ปล่อยทิ้งใครไว้ให้อยู่กับความงมงายหรือความไม่เข้าใจหรือความไม่รู้อยู่หรือไม่ อย่าปล่อยเพื่อนพี่น้องของเราเป็นอย่างนั้น พระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ทำเช่นนั้นกับนิโคเดมัส นิโคเดมัสติดแงกอยู่ที่ความเป็นศาสนาอยู่ที่ความเป็นฟาริสีที่เคร่งครัดในตัวบทกฎหมายและชัดเจนในหลักธรรมคำสอนหรือในพระวจนะของพระเจ้ามากพอควรแต่พระองค์ก็ไม่ได้ปล่อยเขาไว้เช่นนั้นเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายถ้าเขาจะติดอยู่ตรงนั้นแต่พระองค์ทำมากยิ่งกว่านั้นนำเขามาสู่ความจริงของพระองค์เจ้าเพื่อจะให้นิโคเดมัสได้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่ ให้เราทำเช่นนั้นด้วยกับเพื่อนพี่น้องญาติมิตรของเราหรือแม้กระทั่งกับตัวของเราเองระมัดระวังที่จะไม่ติดอยู่แค่ความเป็นคริสตศาสนาเท่านั้นเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาเจ้า ขอบคุณที่พระคำได้สำแดงให้ลูกทั้งหลายได้เห็นว่า แค่ความเป็นคริสเตียนหรือความเป็นศาสนาไม่สามารถนำพาชีวิตของลูกทั้งหลายได้ไปถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าถึง หรือมีสิทธิ์เข้าอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ได้ แต่การบังเกิดใหม่ในพระองค์ต่างหากที่จะทำให้ลูกทั้งหลาย ได้มีสิทธิ์เข้าใน พระอาณาจักรของพระองค์ขอได้ทรงช่วยและอวยพระพรสำแดงและเปิดเผยให้ลูกทั้งหลายสามารถที่จะบังเกิดใหม่ในพระองค์ สามารถจะรักษาชีวิตแห่งการบังเกิดใหม่ชีวิตใหม่นี้เอาไว้ตลอดในชีวิตเพื่อเราจะได้รับสิทธินั้นในการเป็นลูกของพระองค์เอาไว้ยิ่งชีวิตพระองค์มาเพื่อลูกทั้งหลายจะมีชีวิตเปลี่ยนแปลงนี้ ขอบพระคุณที่เมตตาอยู่เสมอ อธิษฐานขอพระพรและการช่วยเหลือจากพระองค์ในพระนามฤทธิ์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน